สวัสดีครับมาดูแนวทางฮานอยวันอังคารนะครับ ชุดนี้เป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าพิเศษเข้าก็คือหยุดที่พิเศษนะครับเพราะได้กำไรแล้วถ้าไม่เข้าก็ตามเบิ้ลมาทบที่ปกติแล้วก็ VIP ต่อนะครับ ครับ เมื่อวานนี้วันจันทร์นี้เข้าที่ ฟันที่ 60 นะครับ ก็รูด 36 ถึง 84 นะครับ ก็จะเข้าที่ นอยปกติ 51 นะครับ 2 ตัวล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นอยพิเศษ 76 นะครับ ก็จะเข้าอยู่ในเลขนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ลองไล่ดูเอาตามอัธยาศัยนะครับ คำว่ารูด 24 ตัวคือเอาตัวมันเองครับ บวก 24 หรือว่าและก็ลบ 24 ครับ เป็นเลขทั้งหมดนะครับ วันอังคารฟันไปที่เลขล่างเลขกลางที่ 74 นะครับ 74 ก็คือ 74 ลบ 24 คือได้ 50 นะครับ แล้วก็ 74 บวก 24 ได้ 98 นะครับ ก็จะเป็นเลขทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านที่จะรูดแค่ 20 ตัว รวมทั้งหมดแค่ 40 ตัวหรือ 30 ตัวก็ลองไล่ดูผล ตามผลย้อนหลังเอาเองนะครับ ส่วนท่านที่จะตัดออกตัว 2 ตัวก็ตัดเลขเมื่อวานออกก็ได้ครับ เช่น ท่านถ้ามันรูด 50 ถึง 74 ก็จะตัด 60 ตัวนี้ออกก็ได้นะครับ หรือว่าจะตัด 51 ออกก็ได้นะครับ ตามแต่อัธยาศัยนะครับ ตัว 2 ตัวลองเลือกดูตามสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลตอนเย็นกันครับฮานอย